มาเด้อจ้าซอยจุ ตับหวาน ในรอบ กี่เดือนนี้ไม่ได้กิน <laughs> มาเด้อจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้แม่จะพามากินจุตับ เพียน้ำจิ้ม ใส่ดีขมก็เพียของแท้เนี่ยพี่น้องอืม เพีย ไปซื้อตับมาอู้ ขออนุญาต คนที่ไม่กินดิบด้วยนะคะโอ้ย มันก็คำใหญ่นะ เด้งๆเลยพี่น้อง โอ้ยคือสั่นนะ มา อืม อืม แจ่วขมนะคะ อืม <laughs> มันเป็น ขออนุญาตเป็นปอบหนึ่งวัน อืม หนูอะไรมา ขออนุญาตกระดาษทิชชู่ร่องเนียน มันจะเปื้อนถาด อืม เลิศมากพี่น้อง ลูกโดดจีโหดไปเนาะ หวาน มาขมๆจิ้มกับแจ่วขม อืม ของแท้ ไม่ต้อง แบบนี้เลย อืม ก็ตัด บ่ขาด เผ็ด กระเทียม อืม ไม่ ตับคือแซ่บแท้ อืมแจ่วเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดพอเฮ็ดเจียวเผ็ดครับพี่น้องเอ้ย พัน พี่น้อง ว้าว อืม ของแท้ ไปได้เนื้อมาจากร้าน อิสลาม ไปตลาดสดเมื่อเช้าเนี่ย อืม อืม มันบ่หิวข้าว อยากกินแบบนี้ไปนั่งหืม แซ่บจนบ่ปากบ่เบา เพื่อนจะมาวันศุกร์เดี๋ยวไปหาซื้อไวน์ มาเพิ่ม อันนี้ผัวซื้อมาให้ จากไวน์คอนเนคชั่นสองขวด มันบ่พอดอก เดี๋ยวหมูก่อยมา ว่าตามก็สามขวด ผ้าคีริ้วพันตับ เล็กรุดใช่หรอ อืม อยากไหมหรอ ผู้ลงคนอยากน้ำข่อยอ่ะ บ่ได้ร้องเพลงฟังได้อยากอายแม่บ้าน เผ็ด พี่น้อง ปาด เมี่ยง เมี่ยงตับ อือหือ คำตาสวด สุดยอด ไปลองเบิ่งเด้อว่าง หอมแก้ว แบบนึงอ่ะ หอมแขกอัน ซอยค่ะนี่ฮะ โอ้ย เผ็ดเผ็ด น้ำแดงค่ะ อืม บางคนก็จะไปหาขีดตัวเดียว ขอจะบอกว่าเอาตับเนี่ย ใส่ทั้งสี่ไปเลยเนี่ยอู้แซ่บ นานๆกินเทีย เรื่อง คือบอกงานแต่งอะ สมัยเป็นเด็กหน่อย เขาเจ้าสิล่มงัว พี่น้องว่าเผ็ด อืมนะจ๊ะ อืม กินได้แต่ต้องกินยา ถ่ายพยาธิ บางคนก็สิมาด่าฉันโอ้ยอีปอบก็สิบ้าแล้วนะ ปอบอย่างก็สิบ่งามแท้ ไอ้ซุ่มที่บ่มักฉันน่ะเด้อ ก็มาเบิ่งฉันแล้วมันก็สิคันเขียวนะ ได้เรื่องกัน มาได้ค่าเขาแต่เรื่องเช่าบ้านไปซื้อบ้านเว้ยเป็นมุกอื่นนะยาย มันหลายรอบแล้ว หูว่าเขามีลูกสี่ หูว่าเขามีลูกสี่ อยู่บ้านเช่าเพิ่นว่า โอ้ยขันรูปจะประวัติข่อยปานนั้นจะสิหูจักฐานะข่อยดีละยายเจ้าอย่าทำท่า เพิ่นก็สิเว้าให้เฮานั่น เพิ่นก็สิมาเว้าอั่น ดูถูกเฮาให้เฮาเครียดนะบ่เครียดจ้ะเพราะรู้สถานะตัวเองดีว่าอยู่สถานะไหน อยู่ฐานะอะไร หมายถึงว่าฐานะเป็นจังใดน่ะแหม อืม ข่อยรู้ตัวข่อยดี เล่นมุกอื่นยาย บางคนซื้อบ้าน กู้แบงก์ สมมุตินะ ซื้อบ้านกู้กู้แบงก์ กู้สักสิบล้าน ผ่อนเดือนละสี่หมื่นสมมุตินะ อืม เดือนหนึ่งเขาผ่อนหน่อยก็ข่อยอีก ข่อยเช่าบ้าน ข่อยผ่อนข่อยจ่ายเจ้าของบ้านเดือนละเจ็ดหมื่นห้า อืมข่อยพอใจในการเช่า เพราะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะย้ายไปอยู่ไหนอีกอืมเพราะฉันเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทยอย่าใจร้อนการหาบ้านเนี่ย มันบ่ได้หาได้ง่ายๆที่ถูกใจเฮาน่ะอืม มันต้องดูอีกว่าสังคมสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงเคยได้เห็นเอกสายเตาะไหมเคยได้ดูข่าวเอกสายเตาะไหม โอ้ยคันเจอเพื่อนบ้านจังซั่นนะพี่น้องดิสิบ่ฟ้าวอันขายบ้านหนีให้ไวบ่ เพื่อนวินนี่ ซื้อบ้านที่ลำลูกกานี่แหละเจ็ดล้านเจอเพื่อนบ้านมหาปลัย มีเรื่องมีราวกันเรื่องอันแมวไปเอ็นเอ็นขูดเขียนรถหรือว่าเหี่ยวใส่รถหรืออีหยังจังซี้นั่นแหละเป็นเรื่องเป็นราวกันได้ขึ้นโรงขึ้นศาล ตอนนี้ก็มีปัญหากันจนแบบเอาปืนเอาหยังกู้กันนะ จนหมู่ได้ย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์ชั่วคราวเนาะอืมเที่ยวไปเที่ยวมาพอเจอเพื่อนบ้านแบบ บ่ถืกกันนะแม่พี่น้องนี่แหละการจะซื้อบ้านมันต้องดูดีๆนะอืม แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เขาเช่าบ้านอยู่มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีตังค์นะจ๊ะ มึงต้องดูด้วยว่าเขาเช่าอยู่ย่านไหน เอองานพวกนักธุรกิจอันพวกญี่ปุ่นที่เขาว่าทำงานอยู่ไทยเขาเช่าเดือนละเป็นแสนก็แปลว่าเขาไม่มีตังค์เหรอจ๊ะเออทำไมไป ไปดูถูกคนที่เช่าบ้านบ่เข้าใจแต่เขาอาจจะสะดวกแบบนั้นเขาอาจจะไม่อยากซื้อบ้านเพราะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะได้ย้ายไปไหนอีกแม่นบ่อืม แล้ว ฉันอยู่กรุงเทพฉันอยู่ใจกลางเมืองสุขุมวิทเอกมัยทองหล่อ มันไม่ได้ง่ายกับการหาบ้านนะสาวอืมถ้าบ้านสองสามล้านมีฉันเฝ้าคุบเลยมันบ่มีจ้ามีแต่สามสิบล้านอัพ โอ้ เขาเขา happy ในการเช่าอนาคตเขาจะซื้อเขาซื้อแน่นอนแหละแต่เขาต้องหาก่อนไงเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ไม่ถึงสี่เดือนฉันย้ายมายังว่าถ้าถึงสี่เดือนเลยสาวใจฉันซื้อบ้านละติ ฉันต้องลองอยู่ก่อนไหมสถานที่เอ area เนี้ยฉันชอบไหมอืม ฉันบ่ได้อยากไปซื้อบ้านอยู่แถวบางนาลำลูกกาแบบนั้นมีเยอะแยะ หลังหกเจ็ดล้านงามๆคือคฤหาสน์เยอะแยะ แล้วเอกมัยมันไม่มีนะหกเจ็ดล้านอ่ะบอกไว้ก่อนทาวน์เฮาส์ก็ยี่สิบล้านแล้ว เอาอะไรมาการันตีว่าคนที่เช่าบ้านแบบ มาดูถูกว่าคนที่เช่าบ้านน่ะแบบว่าคือสิคือคนบ่มีเงินน่ะนะ ยายPanphaน่ะมามาเม่นก่อยเนาะแล้วเม่นหลายรอบแล้วเกี่ยวกับกับกับเรื่องเช่าบ้าน อืม คือจังแฟนคลับพี่นี่เขาเจ้าก็มาเม่นนะ คนที่บางคนเขาเช่าเดือนละสี่หมื่นผู้วินดาภูเก็ตแม่นบ่ เขาสะดวกแบบนั้นอืมเพราะว่าเขายังหาบ้านที่ เขาก็มีเหตุผลอะไรของเขาแหละอืมเขาอาจจะยังหาบ้านที่ดีที่สุดก็ได้ในขณะที่เขาเช่ารอเพื่อเขาจะกำลังหาบ้าน อยู่ก็ได้ใช่ไหมใครมันจะแบบมาลุกปุ๊บปั๊บซื้อเลยมันใช้เวลานะสาวฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ไทย ฉันไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะไปหาไปเลือกดูบ้านไปอะไรเลยอันนี้ก็แบบ โชคดีมากๆที่ได้บ้านหลังนี้ไม่ง่ายอืม บ้านเช่ายังบ่ไง อันบ้านที่สิให้ซื้อมันสิมีเลยจ้ามันมีแต่คอนโดค่ะ ซื้อทำมาทำไมคอนโดไม่อยากอยู่คอนโด อืม กูก็บอกไปหลายรอบกูก็ขยันอธิบายเขาคักนะสู สูบ่ได้มาอยู่จุดที่ฉันอยู่อะ ไม่เข้าใจหรอกซุ่มสมองอยู่ในกะลา อืม สติค่ะเขาไม่ได้เช่าเดือนละหมื่นสองหมื่น แต่บางที นั่งกับกวนตีนไม่ได้อยู่ซื่อแหละเขาหูสถานะวินี่ดี เขาติดตามวินี่มาขนาดนี้หูว่าแม้กระทั่งว่าวินี่มีลูกสี่คนน่ะ ก็คือติดตามมานานแล้วเช็คดู แต่อยากเม้นเอามันอยากเม้นกวนอารมณ์ ยั่วโมโหเขาซื่อๆนะ แต่คนที่อยู่จุดเดียวกันกับเราคนที่เขาเช่าแพงๆเหมือนวินนี่ เหตุผลที่เขายังไม่ซื้อบ้านอันนั้นน่ะเขาเขาเข้าใจวินนี่ดี เพราะเขาก็เจอเหตุการณ์เดียวๆเอ่อ เหตุการณ์คือกันก็คือ เขายังบ่พร้อมที่จะซื้อจ้าหนึ่งเขาหาบ้านยังพอท่านได้ได้เขาก็เลยเซาไปก่อน แม่นบ่ล่ะ อืม แล้วไอ้คนที่ซื้อบ้านก็ใช่ว่าเขาจะซื้อเงินสดเสมอไป กู้แบงก์กู้แบงก์กันทั้งนั้นเป็นหนี้คือกัน อยู่ที่ความสะดวกว่าเราจะไปในเวไหน ซื้อบ้านแห่งผ่อนถืกแต่ละเดือนกว่าซุ้มเซาอีก กู้แบงก์สมมติกู้สิบล้านอาจสิผ่อนเดือนละสี่หมื่นก็ได้อืม จะเช่าหรือจะซื้อแต่เขาก็มีปัญญาจ่ายแต่ละเดือนเขาพอใจในจุดจุดนั้นเขาพอใจในเวของเขาเขาพอใจในการเช่าเขามีปัญญาเช่า จบ ไอ้คนที่มาด้อยค่าฉันนะเงินเดือนให้สู้แม่บ้านฉันให้ได้เถอะสาวอืม เงินเดือนสู้แม่บ้านฉันได้บ่ ก่อนสิมาดูถูกฉันนะโอ้ย ไปละ กูขึ้นอยากหัวเล่นมุกอื่นได้ยายเด้อยาย Panpha Panpha ผู้ไม่ได้หนังสือผู้บป่อง เป็นคนประเภทไหน ทำไมไม่รู้อะไรบ้างเลย ฉันบอกไปหลายคลิปแล้วฉันจนฉันเบื่อแล้วพี่น้อง ทำไมเป็นคนเข้าใจยากจัง พูดไปหลายคลิปแล้วสาเหตุที่ไม่ซื้อบ้านที่ยังไม่ซื้อบ้านน่ะ ว่าไปหลายคลิปแล้วอืม คาดว่า แล้วแต่สิคิด เช่าเขาเช่าเขาหืมกูบ่ได้เช่าเดือนละหมื่นสองหมื่น เอาอะไรมาวัดเป็นบรรทัดฐานว่าคนที่เช่าบ้านคือคนไม่มีเงินนะเนี่ย ความคิดของเรานะ อืม คนที่อยู่เมืองหลวงใจกลางเมืองอย่างเงี้ยหาบ้านได้ง่ายๆเหรอ บ่เป็นลำลูกกาเด้ เออ ไม่ใช่บางนา เยอะแยะบ้านโครงการที่เนี่ยจะไปอยู่ทำไมลูกฉันไม่ได้เรียนอยู่หัน มันหาซื้อง่ายแหละถ้าเราคิดอยากจะไปอยู่นะนะจะไปอยู่ทำไมลูกไม่ได้เรียนที่นั่นค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คนบอกว่าบ่ต้องไปสนใจ วิธีก็ว่างพี่น้องวิธีก็ขึ้นมากะเว้าซื่อๆนี่แหละขั้นเขียว ถ้า เอฟ บี มาอีกครั้งที่สี่นะ อันนี้น่าจะครั้งที่สองที่สามถ้ามีครั้งที่สี่ จะ hiding user อียายPanphaเนี่ยนะ อืม แล้วขี่อีสาจ้ะ ทำนี่ก็หูแล้วขี่อีสาแล้ว มาหาติห้องมันกัน